บอกกับตัวเองว่าใจอย่าฟ้าวท้อเด้อ กับฝันที่ยังบ่เจอ อย่าฟ้าวท้อเด้อ คนข้างหลังยังคอย ถึงสิเมื่อยปานใด หัวใจก็สิบ่ยอมแพ้ ถ้าลูกก่อนเด้ออีแม่ ถ้าลูกก่อนเด้ออีพ่อ จ๋า อย่าฟ้าวหมดแฮง อยู่เป็นกำลังแรงให้ลูกเด้อจ้า หอบเอาความฝันเปื้อนคราบน้ำตา ตั้งใจเด้อจ้า อย่าฟ้าวท้อใจ มาอยู่เมืองใหญ่ มีหัวใจนักสู้อีสาน ก็บ่เคยย้าน ถึงทางที่ยากปลายฝันยังไกล มื้อใดเมื่อยๆ เปิดเพลงยาใจคนจน อีสาน ให้คลายความคิดฮอดบ้าน นักสู้อีสานหัวใจแกร่งเกิน หัวใจนักสู้อีสาน มอบให้กับวันแม่เด้อจ้าเด้อ สำหรับ หลายๆ คนที่มาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองใหญ่เมืองหลวงเนาะจ้าเนาะ ตราบใดที่เฮายังมีหัวใจนักสู้อีสาน ก็เชื่อว่าปลายทางปลายฝัน ก็บ่ไกลเกินเอื้อมดอกเนาะจ้าเนาะ สู้ๆ เนาะจ้า